จริงๆแล้วไม่เคยทราบว่ามีสถาบันนี้มาก่อน ก็จะเป็นลักษณะของหัวหน้าให้มาเรียนค่ะ แต่ตอนแรกก็รู้สึกว่า ขี้เกียจ เราก็เริ่มไม่สนุกเลยวันแรกเพราะเราไม่รู้จักใคร แต่พออาจารย์เริ่มมาเปิด motivation ช่วงแรกๆก็เริ่มรู้สึกว่าอยากมีส่วนร่วม แล้วพอเริ่มทำครั้งแรกเราเริ่มรู้สึกว่า เราไม่เหมาะที่จะเป็นวิทยากรเลย คือเราไม่มีคุณสมบัติเป็นวิทยากรเลยตั้งแต่วันแรกที่มาเพราะว่า ทำไมมันดูแย่ไปหมดนะคะ แต่อาจารย์ก็ค่อยๆตะล่อมเหมือน ตรงนี้ปวีณาส่วนใหญ่จะไม่ดี ถือไม้อย่างนี้ ถือไม้เหมือนคาราโอเกะบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ทำให้รู้สึกว่า ความเป็นวิทยากรมันเริ่มซับมันเริ่มซึมเข้ามาทีละนิดทีละนิด จนวันนี้ เริ่มรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะไปพูดที่สาธารณะนะคะ เมื่อก่อนแบบนี้ไม่กล้าเลยที่จะต้องออกมาพูดว่าจะตื่นเต้นทุกครั้ง แล้วก็จะพูดผิดผิดถูกถูกหรือคิดไปนู่นแต่ปากมันไม่ไปหรือปากไปแล้วแต่ หัวมันไม่ถึงสักทีคือมันไม่สัมพันธ์กัน ตอนนี้ทำให้รู้สึกว่าการเตรียมตัวในการเป็นวิทยากรเป็นยังไงนะคะ การเป็นวิทยากรที่ดีเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคิดว่าตัวเองก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเป็นวิทยากร ในการที่จะเป็น train the trainer ใน job ของตัวเองที่จะทำในอนาคตขอบคุณค่ะ